ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับเช้านี้ครับ ได้ลงไปตัดหญ้าขึ้นมาแล้วครับ ฝนก็ยังบ่หยุดนะครับฝนก็ยังบ่หยุดเลยครับกำลังตกนะครับ นึกว่าฝนสิหยุดก็บ่หยุดครับก็เลยตัดสินใจ ลงไปตัดหญ้าไม้งัวได้กินครับเป็นหญ้าแพงโกลาครับ ไปสำรวจเบิ้งนะครับ ว่าจุดใดแปลงใดนะครับ บ่มีน้ำครับ ผมก็เลยลงไปตัดครับ ขึ้นมาแล้วรถนึงนะครับ คาดว่า มื้อนี้ครับ คาดว่ามื้อนี้ คงสิไป ตกตลอดนะครับ คาดว่านะครับ เพราะว่าเบิ้งอากาศแล้วครับ ได้เบิ้งได้ชมอากาศแล้วโอ้ มืดตลอดครึ้มตลอดครับ หลังจากเมื่อคืนฝนก็ตกครับ ก็เลยได้ไปลงไปตัดหญ้านะครับ ขึ้นมานะครับได้ก็ปล่อยน้ำลดน้ำออกจากแปลงหญ้าครับ ลดน้ำออกจากแปลงหญ้าไว้นะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าเพิ่นลดลงน้ำแห้งลง นะครับ ผมก็จะได้ลงไปตัดขึ้นมาอีกครับ นี่คือเจอ น้ำท่วมมาไว้นะครับติดต่อกันสองคืนนะครับ น้ำท่วมแปลงหญ้าเพียงโกลาครับ นี่คือการจัดการหรือว่าการเตรียมความพร้อมครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับสำคัญเลยนะครับ ถ้าน้ำมาตกตลอดติดต่อกันสองมือครับ ก็บ่สามารถลงไปตัดหญ้าได้ครับนี่ครับ ผมไปตัดขึ้นมาก็พอได้เพิ่นได้กินก่อนครับเอาพอได้กินก่อนนะครับก็สงสารเพิ่นนะครับช่วงเช้านะครับ ถ้าปล่อยไปมันก็สิสายไปเรื่อยนะครับ ตัดสินใจขึ้นลงไปตัดมานะครับ นี่บรรยากาศโอ้ กินดีครับหญ้าเพียงกุลาครับ ผมบ้านผมก็ได้ใส่ปุ๋ยไปครับสี่หาไรแล้วครับใส่ปุ๋ยไว้ ให้เพิ่นได้เจริญเติบโตนะครับ ไปตัดให้เพิ่นกินช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ นี่คือการจัดการหรือว่าการวางแผนไว้ครับ เป็นแปลงหญ้าเพียงกุลาครับช่วงเช้าเลยนะครับ นี่ ผมก็ยังตกอยู่ครับนั่นก็แปลงปล่อยครับแปลงปล่อยผมก็ระบายน้ำลงสาแล้วครับ น้ำสาก็ใกล้เต็มนะครับน้ำสาก็ใกล้เต็มแล้วครับเพราะว่าผมได้เอาบาดาลโซลาร์เซลล์เพิ่มไว้ไว้ตลอดครับ สูบใส่หญ้าสูบใส่ข้าวนะครับเก็บไว้เก็บกักไว้ครับ เวลาเข้าสู่หน้าแล้งครับก็จะสูบน้ำ จากสานั่นนะครับสูบน้ำสาไปใส่แปลงหญ้านะครับให้งัวเพิ่นได้กินในช่วงหน้าแล้งครับ เช้านี่ก็เลยลงไปตัดขึ้นมาแล้วครับนี่บรรยากาศเลยครับ ฝนตก ตลอดเลยนี่ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ การดูแลงัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับช่วง หน้าฝนเนี่ยครับพยายามให้เพิ่นได้ มีอาหารได้กินบ่ว่าจะเป็นหญ้าหญ้าสดถึงบ่หลายก็ขอให้มีครับสลัดกับฟางนะครับ แล้วก็พยายามทำคอกให้สะอาดนะครับ ทำ ทำความสะอาดคอกให้เพิ่นได้นอนนะครับตอนกลางคืนนะครับได้นอนได้พักผ่อนดูแลเพิ่นไปครับ มันได้ฮักได้เลี้ยงเพิ่นแล้วครับ สู่ไปนำกันเด้อพี่น้องเฮาครับ ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วครับอีกบ่โดนบ่นานนะครับอีกเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ บรรยากาศฝนตก ยังมาเศร้าเลยครับ ตกตลอด ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มีบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวาสวัสดีครับ